อ่ะก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเอ้ย มาผ่านมาเลย ผ่านทางมาก็เลยมาเห็นแถวนี้ฝนมันตกดีพี่น้อง ก็เลยสิมาถ่ายยกตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่ง ว่าในกรณีที่ หว่านข้าวแล้วนี่น้ำท่วมนี่ มันเป็นแนวใดมันเป็นลักษณะแนวใด วันนี้นี่จะพามาเห็นแบบ เหตุการณ์จริงพี่น้อง <laughs> สถานการณ์แบบจะๆเลย นี่ ผมสิให้เบิ่ง นี่ก็เพิ่งหว่านเสร็จ 2-3 มื้อนี่พี่น้อง แล้วฝนก็มา น้ำก็ท่วมนี่เห็นบ่ อันนี้มันไม่ใช่นาผมพี่น้องอันนี้มันเป็น คือผมขับรถผ่านมา ก็เลยสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่เห็นบ่ นี่เพิ่งจะหว่านได้ 2-3 มื้อนี่พี่น้อง ฝนก็มาหญ้าก็เขียว แต่ข้าวนี่ยังไม่ขึ้นพี่น้อง ฝนมาหญ้าเขียวข้าวไม่ขึ้น นี่แหละ อันนี้ท่วมได้2 มื้อเลยแหละพี่น้อง2 วันเลยแหละ คือในกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าฝนตกน้ำท่วมแบบนี้เนี่ย เหมือนที่ผมบอก คือถ้ามันท่วมประมาณ3 วันแล้วเป่งน้ำออกแล้วปล่อยน้ำออก มันบ่เป็นหยังพี่น้อง แต่ถ้าเกิน1 อาทิตย์คือแบบนี้คือข้าวเน่าพี่น้อง ข้าวเน่า และก็ข้าวก็ไม่ค่อยงอกถึงงอกก็งอกช้า แต่หญ้านี่พี่น้องโคตรงามเบิ่งนี่เห็นบ่ หญ้านี่มันสิขึ้นก่อนนี่เห็นบ่เขียวๆอยู่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ แบบนี้เลยนี่เบิ่งดูร่องรอยของการปั่น ยังปั่นใหม่ๆอยู่เลย 2-3 มื้อ เห็นบ่นี่ฝนเพิ่งตกมาเมื่อวานซืนพี่น้อง เห็นบ่ข้าวนี่ยังไม่งอกเลย แต่หญ้าน่ะมันงอกก่อนแล้วนี่แหละ อีกหนึ่งผลเสียพี่น้อง อีกหนึ่งผลเสียของที่ว่าถ้าฝนมาถ้าเราปั่นแล้วนี่ ถ้าฝนมันมาแห้งโพดนะ มันสิเป็นลักษณะนี้พี่น้องคือหญ้ามันจะไม่ตาย คือมันถ้ามันมาถ้ามันตกมาพอดินชุ่มๆนี่มันก็ไม่เป็นไรพี่น้อง แต่อันนี้มันมาหลายนี่เบิ่งนี่ หว่านแล้วก็ปั่น แล้วก็ฝนก็มาคิดว่านะ เบิ่งว่าหญ้าบ่ทันได้ตายพี่น้องผมสิให้เบิ่งใกล้ๆนี่ เบิ่งนี่ อันนี้ไม่ใช่ข้าวนะพี่น้องอันนี้คือหญ้านะ มันไม่ตายเลยเนี่ยพี่น้องคิดเบิ่ง นี่ในกรณีแบบนี้นี่คือมัน ผมว่ามันส่วนมากมันสิเป็นข้อเสียพี่น้อง คือ ถ้าฝนตกหนักเกินไปนี่ ถามว่าข้าวมันงอกไหม ถ้ามันไม่ท่วมเกิน1 อาทิตย์มันก็งอกพี่น้อง แต่มันจะงอกช้าพอมันงอกช้านี่หญ้านี่มันจะงอกเร็วเลยพี่น้อง เพราะว่าคือข้าวนี่ถ้าเราหว่านไปแล้วนี่มันจะใช้เวลาฟักตัวก่อนใช่ไหมใช้เวลาฟักตัวสัก 2-3 วันมันถึงจะงอก แต่หญ้านี่มันไม่ได้ใช้เวลาฟักตัวนะพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ในดินอยู่แล้วถ้ามันมีความชื้นปุ๊บนี่ มันงอกขึ้นเลยพี่น้อง โดยเฉพาะถ้าเป็นน้ำแบบนี้นะโอ้ย ถ้าเป็นน้ำแบบนี้นะโอ้แห้งคักพี่น้อง ถ้าเบิ่งโลดพี่น้องนี่ บัด ดูตอนที่ข้าวมันขึ้นเนี่ยโอ้ยจักอิหยังเป็นข้าวจักอิหยังเป็นหญ้า ถ้าเบิ่งเลยพี่น้องถ้าแบบนี้เนี่ย คือ ในกรณีที่ หว่านเสร็จนี่ อย่างน้อยๆเนี่ยพี่น้อง ต้องประมาณ3 มื้อ คือต้องทิ้งให้ดินมันแห้งก่อนพี่น้อง ทิ่มให้ดินมันแห้งซะก่อนเพื่ออะไรเพื่อตากหญ้า เพื่อตากหญ้าให้มันตายพี่น้อง แล้วก็ฝนมา ถ้าฝนมาแห้งเลยแบบนี้ก็บ่ดีพี่น้องถ้าฝนมาพอดินชุ่มๆน่ะมันจะดี แต่คือว่าละเฮาก็กำหนดกฎเกณฑ์บ่ได้เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนที่ผมบอกพี่น้อง สิหว่านข้าวหรือว่าสิเฮ็ดหยังทางการเกษตรน่ะ พยายามพี่น้องพยายามดูพยากรณ์อากาศ พยายามดูพยากรณ์อากาศทุกวันว่า ประมาณช่วงนี้หรือวันสองวันข้างหน้าเนี่ย มันฝนมันจะตกไหมพยายามเบิ่งเหมือนที่ผมเอาข่าวพยากรณ์อากาศมาให้พี่น้องเบิ่งอะไร ประมาณช่วงวันที่20เป็นต้นไปนะพี่น้องวันที่20ที่จะถึงนี่น่ะเป็นต้นไปน่ะ พายุเด้พี่น้องพายุมันเข้ามาทางฝั่งอันดามันพี่น้อง ฝั่งทะเลอันดามันก็เข้าทางประเทศอินเดียเข้าทางประเทศพม่าพี่น้อง นี่แหละคือเราก็รู้ล่วงหน้าพี่น้องว่าฝนมันมาหรือบ่มาพอเรารู้ล่วงหน้านี่เฮาก็เพื่อเป็นแนวทางเพื่อที่จะ วางแผนในการเพาะปลูก ถ้าเฮาบ่วางแผนนี่มันก็สิเป็นแบบนี้นะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดเกษตรอิหยังนี่เกี่ยวกับนานี่เรารอฟ้ารอฝนนี่ คือมันต้องดู พยายามเบิ่งพยากรณ์เนี่ย นี่หน้านี่พี่น้อง หน้านี้เนี่ยหว่านเช้าตอนเย็นฝนก็ตก เบิ่งนี่ แบบนี้นี่ แบบนี้นี่หญ้าคักเป็นคักพี่น้อง ถ้าได้ชุ่มถ้าได้แฉะขนาดนี้เนี่ยข้าวก็เขาก็อยากเน่าเด้พี่น้องข้าวมันไม่ค่อยอยากออกได้ถ้าแบบนี้เนี่ย แต่ถ้ามันเป็นชื้นๆน่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เบิ่ง ถ้าน้ำได้ขังแบบนี้เนี่ยข้าวมันจะไม่ค่อยงอกพี่น้อง ข้าวมันสิบ่ค่อยออก นี่ถ้าจะให้ดีเนี่ยมันต้องเป็นแบบฝั่งนี้ แบบชื้นๆแบบฝั่งนี้เขามันสิออกดี นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ มองนี่ แถวนี้เนี่ยไม่มีอันนั้นเลยไม่มีน้ำขังเลยเห็นบ่แบบนี้เนี่ย ข้าวออกดี คือชุ่ม แค่ชุ่มๆพี่น้อง แต่ถ้าฝั่งนี้เนี่ย แค่แฉะๆแบบนี้เนี่ยโอ้ยทั้งเขาทั้งหญ้าพี่น้องส่วนมากมันจะไปหนักทางหญ้านั่นแหละมันจะขึ้นก่อน พอหญ้ามันขึ้นก่อนนะมันสิคุ้มมันจะคุมข้าวนะพี่น้องมันจะทำให้ข้าวนี่รั้ง แล้วเอาไปเอามานี่ มันจะกลายเป็นป่าหญ้าในป่าข้าวโอ้ป่าข้าวในป่าหญ้าเนาะพูดผิด อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ เก็บภาพบรรยากาศ ตัวอย่างพี่น้อง ตัวอย่าง ว่าถ้าฝนตกมาถ้าน้ำท่วมแบบนี้เนี่ยพี่น้อง เสียหายพี่น้องเสียหาย ถือว่าเริ่มต้นได้ ไม่ค่อยดีพี่น้อง เริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรพี่น้องรอเบิ่ง ถ้าหญ้ามันเยอะหรืออะไรยังไง ก็เฮาก็ตัดเอาก็ได้พี่น้อง ตัดเอาก็ได้ ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย เก็บภาพบรรยากาศเล่าสู่กันฟัง ส่ำนี่แหละ